ณ ร้านขายยาแห่งหนึ่ง มีเภสัชกรแขวนป้ายที่ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในเวลาทำการ มีเพียงแต่เจ้าของร้านซึ่งไม่ใช่เภสัชกรอยู่ประจำร้านเท่านั้น วันหนึ่ง มีผู้ปกครองมาขอซื้อยาให้ลูกซึ่งมีอาการไข้ ไอ และเจ็บคอ
โอ้โห นี่มันร้านยาเหรอเนี่ย ทำไมมันใหญ่โตขนาดเนี้ย เภสัชกรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อไม่อยู่ค่ะ ต้องการยาอะไรก็บอกได้นะคะ ซื้อกับใครก็เหมือนกัน
งั้นขอซื้อยาแก้เจ็บคอให้เด็กหน่อย
มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็เห็นลูกบอกว่าเจ็บคอแล้วก็ไอ ก็เลยอยากได้ยาแก้อักเสบ
อ๋ออ๋อได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะจ่ายยาแก้อักเสบให้นะคะ ก็ให้กินครั้งละหนึ่งช้อนชาวันละสี่ครั้งหลังอาหารค่ะ
สองวันต่อมาหลังจากที่เด็กได้กินยาไปก็พบว่ามีอาการเหนื่อยหอบ หายใจไม่สะดวก มีอาการปากบวม หนังตาบวม ผู้ปกครองเลยตัดสินใจจะฟ้องร้านขายยาแห่งนี้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้น ถ้าหากร้านยาแห่งนี้มีเภสัชกรอยู่ประจำร้าน และมีการซักถามอาการและประวัติการใช้ยาของผู้ป่วยโดยละเอียด โดยเฉพาะเรื่องการแพ้ยา เหตุการณ์รุนแรงดังกล่าวคงไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ในฐานะเภสัชกรควรตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทเภสัชกรในการอยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำร้านยาตลอดเวลาทำการ ดังนั้น